ในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ เรามุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยการมีส่วนร่วมกับชุมชนและสังคมในการสร้างเศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี Economy ในทุกพื้นที่ที่เราตั้งอยู่นะครับ
สอง หนึ่ง ศูนย์และนี่คือการแสดงเจตจำนงครับข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาเศรษฐกิจการแพทย์การส่งเสริมสุขภาพพลังงานสะอาด และการส่งเสริมการลงทุนในเขตนวัตกรรมของพื้นที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ
ทางมทสเราเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญเราเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเรามีฝั่งของทางด้านวิศวะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็กลุ่มที่เป็น Health Science ก็คือมีแพทย์มีพยาบาลมีสาธารณสุขแล้วก็มีเรื่องของทันตแพทย์นะครับดังนั้นในภาพของความเชื่อมโยงเนี่ยผมคิดว่ามทสเราที่อยู่ในพื้นที่ของโคราชเนี่ยมีศักยภาพสูงมากมีความพร้อมในเรื่องของการที่จะรองรับเรื่องของ Wellness Corridor ตรงนี้แล้วเราก็มีโรงพยาบาลขนาดสามร้อยเตียงที่เป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์นะครับ
พัฒนาเทคโนโลยี อันนี้คือการที่มองว่าเราจะเป็นเขตนวัตกรรมอย่างไร ฟังก์ชันนี้ของเราค่อนข้างเข้มแข็งมากนะคะ เรามีตั้งแต่การบริหารจัดการ ไอ พี รวมถึงการบริการแล้วก็สู่ community รวมถึงการนำงานวิจัยไปใช้กับ industry สร้างธุรกิจใหม่ แล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำถัดไปสุดท้ายคือ Food Pilot Plant.